สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Your Comment นะครับ วันนี้เราจะมาดูนี่นะครับ ความคิดเห็นชาวต่างชาตินะ ที่มีต่อประเทศไทยนะ เป็น กระทู้จากเว็บควาร่านะครับ เขาถามว่า What do you think about Thailand? คุณคิดยังไงเกี่ยวกับประเทศไทย ซึ่งมีคนมา เอ่อตอบ กระทู้นี้ตอบคำถามนี้เยอะมากนะครับ เราจะคัดมาเป็นบางคำตอบนะ เดี๋ยวมาแปลให้ฟังนะครับ ความคิดเห็นแรกนะครับ จากคนจากผู้ประสงค์ไม่ออกนามนะ ผู้ไม่ประสงค์ออกนามนะ ประเทศไทยเหรอ แน่นอนคำตอบของทุกคนคือการสร้างความประทับใจที่ดีและน่ารักให้กับผู้คนที่มาเยือน ความเป็นมิตรและสุภาพส่วนใหญ่นะ คนไทยสุภาพ คนไทยอดทนต่อผู้คนที่แตกต่างกันทั้งทางวัฒนธรรม ความคิดและความเชื่อ ประเทศไทยเป็นสถานที่ที่น่าอยู่ใช่ไหม ไม่ ไม่ถูกต้องมากนัก นั่นคือความเป็นจริงด้านหนึ่ง อีกด้านหนึ่งก็คือ คนที่หยาบคายจะเข้ากับคนไทยได้ยากมาก นอกจากนี้ก็เรื่องมารยาท ถ้าคุณอยู่ที่นี่คุณก็ควรรู้มารยาทของที่นี่ อ๋อ คล้ายๆกับว่า คนหยาบมันอยู่อยู่ยากอยู่เมืองไทยยาก <laughs> เขายังยังไม่จบนะครับ คนนี้เขาก็พูดต่อว่า คุณอาศัยอยู่ในประเทศไทยนานพอที่จะมองเห็นเส้นบางๆ ระหว่างความสุภาพและการเสแสร้ง คนที่ยิ้มอยู่บนใบหน้า เขาอาจเกลียดคุณก็ได้ และคุณก็ไม่มีทางรู้ ว่าเขาเกลียดคุณ เพราะเขายิ้มให้คุณตลอดเวลาไง ผู้คนที่นี่สามารถซ่อนอารมณ์ได้ดีมาก แน่นอนว่าใครๆก็อยากเป็นคนดี แต่คนไทยส่วนใหญ่ที่ฉันเจอมักหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้า แต่เขาจะนินทาคุณลับหลัง โอ้โห ความคิดเห็นคนแรกก็ สุดยอด <laughs> ความคิดเห็นถัดมาครับเป็นคนไทยนะ ชื่ออรุณรัตน์ เขาก็บอกว่าสำหรับฉัน ฉันเป็นคนไทย ฉันไม่รู้ว่าคุณคิดยังไงกับพวกเรานะ แต่ฉันรู้สึกว่าฉันรักประเทศไทย รักในหลวง รักวัฒนธรรม รักประเพณี และอีกหลายอย่างคือคนไทย เชื่อว่าทุกสิ่งในโลกนี้ล้วนมีดีและไม่ดี ดังนั้นประเทศไทยก็เช่นเดียวกัน สิ่งที่คนไทยมอบให้กับคุณคือรอยยิ้มมิตรภาพและความเคารพ ความคิดเห็นถัดมาครับจากคุณชาริสาเอ็นเก้ เขาบอกว่าอยู่ในประเทศไทยปีตั้งแต่ปีหกหนึ่งถึงปีหกสามนะเออก็หลายปีแล้วเหมือนกันนะ นี่เขาบอกว่า พวกเขาให้ความช่วยเหลือดีมาก หมายถึงคนไทยให้ความช่วยเหลือดีมากนะ ตอนที่ฉันย้ายมาอยู่ที่นี่ คนไทยที่ฉันพบ ช่วยฉันวางแผนการใช้โทรศัพท์หาอพาร์ตเมนต์และแม้กระทั่งซื้อสกูตเตอร์ให้ฉันด้วย ถ้าฉันไม่รู้ว่าจะไปที่ไหนสักแห่ง พวกเขาจะพาฉันไป และพาฉันไปเที่ยวไปกิน ซึ่งใช้เวลานานถึงสามชั่วโมงในบางครั้ง สิ่งที่ฉันขอพวกเขาก็จะพยายามช่วยเหลือฉันเสมอ พวกเขาใจดีกับชาวต่างชาติมาก ฉันอาศัยอยู่ในประเทศหลายประเทศ ที่ไม่ชอบชาวต่างชาตินะ คนขับแท็กซี่ของประเทศอื่นเนี่ย บางครั้งก็จงใจส่งฉันผิดที่ หรือออกเดินทางไปหาเอ่อไปพาฉันหลงเออ และพวกเขาก็พยายามพูดเยาะเย้ยฉันในภาษาท้องถิ่นที่ฉันไม่เข้าใจ ส่วนเมืองไทยนะ พวกเขาจะพยายามช่วยเหลือฉันเสมอ แม้ว่าพวกเขาจะพูดภาษาอังกฤษไม่ค่อยได้ และฉันก็พูดภาษาไทยไม่ค่อยได้ แต่คนขับรถรถตู้รถแท็กซี่ พาฉันไปถูกที่เสมอ แม้ว่าฉันแทบจะไม่รู้เลยว่ากำลังจะไปที่ไหน แล้วท่านนี้ก็ได้คอมเมนต์ต่อนะครับ พวกเขาใส่ใจเรื่องน้ำหนักเป็นพิเศษ ไม่คิด คือฉันเนี่ยไม่คิดว่าตัวเองอ้วนนะ แต่ก็โดนคนไทยหลายคนเรียกฉันว่าอ้วน ตั้งหลายครั้งนะ ผู้หญิงทั่วๆไปแม้แต่อาจารย์ของฉันก็พูดจาไม่ดีเกี่ยวกับน้ำหนักของฉัน ฉันรู้จักสาวไทยหลายคนที่งดทานอาหารเย็นเพราะกลัวน้ำหนักขึ้น หญิงไทยล้อฉันในที่สาธารณะเพราะขนาดของฉัน นอกจากนี้ทันทีที่ฉันลดน้ำหนักได้นิดหน่อย ผู้หญิงไทยก็สังเกตเห็น ผู้หญิงในร้านค้าที่ฉันไม่เคยพูดคุยกับเขานะ เขาก็ทักฉันว่าเอ้ยผอมลงหรือเปล่าคะ เออ มันน่าขนลุกนิดหน่อยนะ ที่พวกคุณมา ตัดสินฉันจากขนาดของฉัน <laughs> คือต่างชาติเขาไม่ค่อยทักกันเรื่องอะไร อ้วนขึ้น ผอมลงหรืออะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ต่างชาติเขาไม่ค่อยไม่ค่อยทัก ไม่ค่อยพูดถึงพวกเกี่ยวกับเรื่องส่วนตัวอะไรมากนักนะครับ และนอกจากนี้นะคนเมื่อกี้นะก็ยังคอมเมนต์ต่อนะ พวกเขาชอบถ่ายรูปมาก ทุกที่ที่ฉันไปร้านอาหารทุกแห่งสาวไทยและหนุ่มไทยก็ถ่ายรูปกัน เพื่อนชาวไทยของฉันส่วนใหญ่บน Facebook โพสต์เซลฟี่อย่างน้อยวันละครั้งหรือสองครั้ง ใช่เนาะสมัยนี้เราก็ต้องเล่นโซเชียลกันเนาะ นอกจากนี้ลำดับชั้นทางสังคมก็มีความสำคัญมาก ไม่มีใครโต้เถียงผู้มีอายุ ไม่มีใครก้าวร้าวหรือออกนอกแถว นักเรียนไทยไม่ชอบถามคำถามครู พวกเขารับคำวิจารณ์และโต้แย้ง อ๋อ พวกเขารับคำวิจารณ์และไม่โต้แย้ง เด็กๆทำทุกอย่างที่พ่อแม่พูดได้ดีในช่วงวัย ยี่สิบถึงสามสิบ ปี โดยเฉพาะ สาวๆ ฉันเคยเจอคู่รักที่เกลียดงานของตัวเองแต่ทำเพราะพ่อบอก ถึงแม้ว่าพวกเขาจะแต่งงานกันและย้ายออกไปแล้วก็ตาม คนไทยทุกคนบอกว่าเพราะฉันอายุ ยี่สิบสาม แล้วแต่ฉันก็ยังเป็นเด็กไง และฉันไม่ควรไม่ควรอยู่ห่างพ่อแม่ พวกเขาถามฉันว่าพ่อแม่ฉันที่อเมริกา อนุญาตให้ฉันมาอยู่ที่เมืองไทยได้อย่างไร พวกเขาไม่ห่วงเธอเหรอ ฉันก็เลยตอบว่าฉันโตเป็นผู้ใหญ่แล้วไง ฉันอายุ ยี่สิบ แล้วฉันเป็นผู้ใหญ่แล้ว และฉันก็ไม่จำเป็นต้องขออนุญาตพ่อแม่ด้วย ตอนที่ย้ายมาที่นี่ อืม ฝรั่งกับไทยนี่ก็ต่างกันเหมือนกันนะ แล้วผู้หญิงคนนี้นะเขาก็พูดต่อนะครับ สำหรับชาวไทยอ่ะเขาก็คิดว่าชาวตะวันตกทุกคนรวย สิ่งนี้นำไปสู่สองสิ่ง ที่น่ากลัวคือประการแรกพวกเขาพยายามเรียกเก็บเงินคุณ ในราคาที่สูงกว่าปกติเสมอ อืม หรือไม่ก็ข้อสองลูกสาวของพวกเขาต้องการแต่งงานกับ ชายฝรั่งผิวขาว หรือหลอกให้ผู้ชายให้เงิน อือ คิดแง่ลบสุดๆ ที่ประเทศไทยผ่อนคลายสุดๆ และปราศจากความเครียด โดยทั่วไป ฉันชอบความคิดนี้นะ แต่ มันจะไม่มีผลดีมากนัก เพราะทุกคนมาสายกับทุกสิ่ง พวกเขามักจะยกเลิกประชุมโดยที่ไม่มีการเตือนล่วงหน้า คนเดิมก็ คอมเมนต์ต่อยาวเหยียดเลยนะ ความก้าวหน้าของประเทศไทยมันเป็นความก้าวหน้าอย่างน่าประหลาด แต่ก็อนุรักษ์นิยมในเวลาเดียวกัน เช่น Lady Boy ได้รับการยอมรับอย่างมากในสังคม เกย์ เลสเบี้ยน ถูกมองว่าเป็นเรื่องปกติ แต่การที่ ผู้หญิงสวมใส่เสื้อกล้าม หรือโชว์ร่องอกก็ถือว่าเป็นเรื่องอนาจาร เออ แปลกนะ บางครั้งก็เหยียดเชื้อชาติเล็กน้อย นี่ดูเหมือนจะเป็นส่วนใหญ่กับคนรุ่นเก่านะ แต่คนรุ่นใหม่กำลังเปลี่ยนแปลง ใครๆก็อยากมีผิวขาว ถ้าผู้ชายไทยมีผิวเข้มกว่านิดนึง เขาก็จะเรียกว่าผิวดำแล้ว แต่ละคนคอมเมนต์ยาวๆของนั้นนะ มาคอมเมนต์ของคนที่สี่นะครับ ส่วนตัวผมคิดว่าคนไทยน่ารักมากครับ พวกเขายิ้มแย้มอยู่เสมอ และดูเหมือนจะอารมณ์ดี พวกเขาค่อนข้างตลก แม้ว่าปกติพวกเขาจะไม่เข้าใจการเหยียดสีผิวก็ตาม พวกเขาเป็นมิตรและมีความสุข และในส่วนของภูมิประเทศก็สวยงาม แม้ว่าอากาศจะร้อนมาก แต่ก็มีวัฒนธรรมอันยาวนานและมีประวัติศาสตร์อันน่าทึ่ง มีสิ่งให้ดูมากมายไม่สิ้นสุด ชายหาดที่สวยงาม พิพิธภัณฑ์ เมืองสมัยใหม่วัด และอนุสรณ์สถานทางประวัติศาสตร์ เออ ผมรักประเทศไทยและ พวกเขาทุกคน เออ คนนี้คอมเมนต์ดีครับ คนที่สี่คอมเมนต์ดี คอมเมนต์ที่ห้าครับ จากคุณสกอตเฮเดน เขาบอกว่าโดยทั่วไปแล้วผมคิดว่าคนไทยส่วนใหญ่ค่อนข้างสงบและเป็นมิตร ตราบใดที่คุณยังคงสุภาพและตระหนักถึงขนบธรรมเนียมของพวกเขา พวกเขาก็ยินดีที่จะเป็นมิตร และต้อนรับแขก ทุกคนในประเทศของเขา อืม สั้นๆนะครับของคนนี้ คอมเมนต์ถัดไปจากคุณฮาร์ชเวอร์มานะครับ ผมเป็นชาวอินเดียและเดินทาง คอมเมนต์ถัดไปจากคุณฮาร์ชเวอร์มานะครับ ผมเป็นชาวอินเดียและเดินทางมาประเทศไทยสองครั้ง เชียงใหม่ พัทยา กรุงเทพ เกาะพีพี และป่าตอง เกาะป่าตองเป็นสถานที่ที่ผมเคยไปมาและชอบมาก ก่อนอื่นประเทศไทยนะ เป็นประเทศที่ส่องสว่าง ผู้คน มีความน่าทึ่งและสวยงาม เป็นครั้งแรกนะที่ผมรู้ว่า Grab ถูกใช้เป็นผู้ เอ่อเรียกแท็กซี่ในประเทศไทยเหมือนกับโอร่าในอินเดีย ผมยอมรับที่ประเทศไทยเปิดใจกว้างเมื่อพูดถึง แอล จี บี ที คิว และคนข้ามเพศมากมายสามารถพบกันได้ในท้องถนนทั่วเมืองไทย มันทำให้ผมประหลาดใจมากเป็นครั้งแรกเพราะผมเพราะความหนาแน่นของชุมชน แอล จี บี ที คิว ในประเทศไทย ผมไม่คิดว่าจะอยู่ที่นั่นในอินเดีย หมายถึงคนอินเดียเขาไม่ยอมรับพวก แอล จี บี ที คิว นะครับ พวกกระเทย พวกคนข้ามเพศเงี้ยในอินเดียเขาไม่ค่อยยอมรับกัน มีชาวต่างชาติจำนวนมากในประเทศไทย ผมพบว่าอินเดีย คนอินเดียร้านอาหารอินเดียมีจำนวนมากในประเทศไทย คนอินเดียที่ทำงานในอุตสาหกรรมไอที นอกจากนี้ผมยังได้รู้กับชาวต่างชาติมากมายต่างๆ ได้รู้จักกับเพื่อนชาวต่างชาติมากมายต่างๆ เช่น ตุรกี รัสเซีย อาร์เจนตินา ผมมีความสุขที่ได้อยู่ที่ประเทศไทย คนไทยเป็นคนเรียบง่ายและมีจิตใจดี นอกจากนี้ผมยังได้ใช้รถไฟฟ้าใต้ดินของกรุงเทพด้วยนะ มันคุ้มค่าและสะดวกและสะอาดมาก แต่ก็คนแน่นสุดๆ ความคิดเห็นถัดไปนะครับ จากคุณเจมส์เอสเจนกินนะ เขาอาศัยอยู่ในประเทศไทย แล้วเขาก็บอกว่าถึงแม้ผมจะอาศัยอยู่ในประเทศไทย แต่ก็มีชาวต่างชาติหลายคนนะที่เกลียดประเทศไทย เขาเล่าให้ผมฟังอะนะ แต่ผมส่วนตัวผมอะเจมส์เอสเจนกินนี่คนนี้รักประเทศไทยครับ เขาเล่าให้ฟังนะว่าบอกว่าผมมาอยู่ภูเก็ตในฐานะกะลาสีเรือเมื่อสามสิบปีที่แล้ว ผมมาภูเก็ตในฐานะกะลาสีเรือเมื่อสามสิบปีที่แล้ว และแม้ตอนนั้นผมจะอายุยี่สิบสาม ผมก็รู้เลยว่าผมจะเกษียณที่นี่ จากนั้นผมก็ใช้ชีวิตเตรียมตัวเกษียณที่นี่ที่ภูเก็ตนะ ผมศึกษาภาษาและวัฒนธรรมและศาสนาเอเชียในวิทยาลัยหลังการจากเลิกเป็นกะลาสีเรือ อ่านหนังสือทุกเล่มที่ผมสามารถหาได้เกี่ยวกับประเทศไทยเวียดนามและเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และเมื่ออายุ ห้าสิบ ปีผมบินมาที่นี่ ผมบินมาจากนิวยอร์กซิตี้เพื่อมาประเทศไทย ที่นี่ไม่ได้สมสมบูรณ์แบบ แต่ค่าครองชีพที่นี่ถูกกว่าและปลอดภัยกว่าในอเมริกามาก สำหรับคนที่เขาบอกว่าเกลียดประเทศไทยอ่ะ เขาบอกว่าการที่อยู่ที่นี่ก็คือคนที่เกลียดประเทศไทยก็คือผู้ชายที่มาที่นี่เพื่อหาเมียและตามหาสาวที่บาร์ หรือคนที่เกลียดที่นี่ก็คือผู้หญิงที่มาที่นี่กับสามี และสามีก็เริ่มที่จะไปแบบชอบสาวไทย เพราะว่าเบื่อเบื่อเมียตัวเอง อืม ประมาณนั้น นั่นแหละ คือคนที่เกลียดที่นี่ คือผู้หญิงที่มากับสามีแล้วสามีทิ้งไปหาผู้หญิงคนอื่น อ๋อ ประมาณนั้น หรือคนที่เกลียดที่นี่ก็คือคนที่แบบมาทำงานแล้วบางทีก็รู้สึกเหงา ก็เลยไปพบกับสาวไทย หลังจากนั้นก็โดนสาวพวกนั้นหลอกเอาเงิน อืม อ๋อ นั่นแหละ ก็คือพวกนี้แหละ คือประสบการณ์แย่ๆนะ ก็เกลียดเมืองไทยไป อืม และตอนที่ผมอยู่ที่อเมริกา หญิงสาวมักจะพูดเป็นนัยๆว่า ว้าว คุณแก่แล้วทำไมคุณไม่ตายเสียทีล่ะ กาสีเรือคนนี้นะ ตอนเขาอยู่อเมริกาก็โดนผู้หญิง พวกวัยรุ่นว่าเขาแก่แล้วทำไมไม่ตายสักทีนะ อืม สำหรับคนที่เกลียดที่นี่ คนที่เกลียดประเทศไทย บางครั้งนะ พวกเขาเป็นคนที่โดดเดี่ยวทางวัฒนธรรม ไม่เต็มใจหรือไม่สามารถเรียนรู้การอ่านเขียนและพูดภาษาไทยได้ อ๋อ คนที่พูดและเขียนภาษาไทยไม่ได้ก็จะรู้สึกเกลียดประเทศไทยไปเลยนะ เพราะไม่สามารถดำรงชีวิตอยู่ในเมืองไทยได้อะไรประมาณนี้นะ ความคิดเห็นถัดไปครับ จากคุณจอชโบแมนนะ เขาอาศัยอยู่ในประเทศไทยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง จนถึงปัจจุบันนะ เขาบอกว่า ผมรู้จักประเทศไทยดี ประเทศไทยมีขนาดเท่าๆกับรัฐเท็กซัส ผมสามารถเดินทางท่องเที่ยวไปทั่วไทยได้ด้วยตนเอง โดยไม่มีปัญหาอะไร อืม แต่ผมก็มีบางอย่างที่แบบเกิดขึ้นที่ผมรู้สึกแปลกใจมากนะ เช่น ยกตัวอย่างนะ ป้ายห้ามจอดรถ มาดูกันดีกว่าว่ามีอะไรแปลกใหม่ไหมกับป้ายห้ามจอดรถเนี่ย เห็นได้ชัดว่ามีผมเพียงคนเดียวที่แบบใส่ใจกับป้ายนี้ ผมจะจอดรถที่อื่นไม่จอดตรงนี้นะ แต่ไม่ใช่สำหรับคนไทย พวกเขาจะหยุดและจอดรถทุกที่ทุกเวลาที่ง่ายที่สุดที่สะดวกที่สุดของพวกเขา ไม่ว่าจะเป็นบนทางหลวงสะพานหรือทางเท้า มันเป็นอะไรที่แปลกมากสำหรับผม อีกภาพหนึ่งนะ คุณเห็นอะไรแปลกไหม ดูภาพนี้ อ๋อ คนส่วนใหญ่ก็จะบอกว่าเนี่ยภาพนี้แปลกตรงที่ว่ามีพระที่เดินมากับหมูในกลางถนน แต่ไม่ใช่สำหรับผม สิ่งที่แปลกสำหรับผมก็คือเนี่ย ป้ายสีเหลืองตัวหนังสือสีแดงที่เขียนว่าสามร้อยสี่สิบบาท ผมไม่เคยเห็นโฆษณาแบบนี้มาก่อน เออ มันเป็นอะไรที่แบบแปลกใหม่แล้วก็เจ๋งมากนะเนี่ย เออ ผมเปรียบเทียบประเทศไทยเหมือนหัวหอมนะ หัวหอม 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 คือมันมีหลายชั้น และไม่มีอะไรเหมือนกันสัก เหมือนกันสักชั้น อ๋อ มันมีความหลากหลายมาก ซับซ้อนมาก ผมต้องบอกว่าผมชอบใช้ชีวิตในดินแดนแห่งสยามรอยยิ้มนี้มากนะ บางครั้งผมก็รู้สึกแปลก ที่รู้สึกแปลกคือผมรู้สึกแปลกว่าทำไมผมเข้ากันกับวัฒนธรรมที่นี่ได้ดี อืม ประมาณนั้น ความคิดเห็นที่เก้าครับ ความคิดเห็นสุดท้ายแล้ว จากคุณมอยส์ คนนี้อาศัยอยู่ประเทศไทยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด จนถึงปัจจุบันนะ นี่ เขาบอกว่าแม้ผมจะอาศัยอยู่ในประเทศไทย แต่ก็มีบางสิ่งบางอย่างที่ชาวต่างชาติรู้สึกเกลียดประเทศไทย อืม แม้ว่าหลายคนจะอาศัยอยู่ที่นี่มานานหลายปีแล้ว แต่ก็ยังมีบางอย่างที่รู้สึกเกลียดประเทศไทยเป็นบางประเด็นนะเล็กๆน้อยๆ เหตุผลที่เกลียดประเทศไทยจะเล่าให้ฟังคือดังนี้นะ นี่ หลังจากที่อยู่ประเทศไทยมาเกือบเท่าไหร่เนี่ยสิบห้าปี ขณะที่ผมเดินเล่นอยู่บนทางเท้านะ ก็มี The Boy in Brown รู้ไหมฮะ The Boy in Brown เด็กหนุ่ม อ๋อ ในชุดสีน้ำตาล อ๋อ ตำรวจนั่นเอง ชุดสีกากี เมืองไทยเรียกชุดสีกากี The The Boy in Brown ก็บอกว่าให้หยุด แล้วก็สุ่มตรวจหนังสือเดินทางของคุณ พวกเขาก็ค้นกระเป๋าเงินของคุณ ค้นกระเป๋า ค้นเป้ ค้นย่ามของคุณหาสิ่งผิดกฎหมาย พอไม่พบสิ่งผิดกฎหมาย เขาก็บอกว่า ขอตรวจหนังสือเดินทาง ว่าหนังสือเดินทางหมดอายุหรือยัง และ ถ้า ยังไม่หมดอายุเขาก็บอกว่า อ๋อ แล้วก็ขอตรวจหนังสือเดินทาง ถ้าคุณไม่พกติดตัวมาด้วย คุณก็จะ โดน ค่าปรับและก็ปรับกันตรงนั้นเลย โอ้โห อ๋อ และที่สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองกรุงเทพนะ เวลาไปทำวีซ่าใหม่ อ๋อ เจ้าหน้าที่ก็บอกให้กลับไปถ่ายรูปมาใหม่พรุ่งนี้ บอกว่ารูปที่ส่งมายังไม่ดีพอเนื่องจากหูข้างซ้ายหายไป <laughs> ซึ่งเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหลังจากที่คุณใช้เวลาครึ่งวันในการต่อคิวเพื่อต่อวีซ่า ซึ่งเป็นวีซ่าแต่งงานนะผมแต่งงานกับคนไทย คุณคิดดูนะ ผมมาต่อคิวทำวีซ่าอย่างเงี้ยสิบห้าปี สิบห้าครั้ง แล้วบางครั้งก็ต้องกลับไปถ่ายรูปใหม่เพราะว่าหูข้างซ้ายหาย หูข้างขวาหาย <laughs> เออ ตลกดี และบางครั้งนะ ผมต้องการ คือตอนนี้ปัจจุบันเนี่ยผมได้วีซ่า non immigrant ในปัจจุบันเนี่ยผมได้วีซ่า non immigrant ก็คือแต่งงานกับคนไทยก็ได้วีซ่า วีซ่านี้นะฮะ non immigrant ก็คือเช่นเดียวคนไทยแหละ ผมพูดภาษาไทยได้ พูดได้คล่อง และผมก็อยากซื้อบัตร Senior บี ที เอส Rabbit บัตร อ่า บี ที เอส ที่จ่ายครึ่งราคานะ แต่เจ้าหน้าที่ก็บอกว่าคุณต้องมีบัตร ประชาชนไทยค่ะ ถึงจะซื้อได้ <laughs> ตลกจริงๆเลย เขาบอกว่า ตอนนี้ผมเป็นพลเมืองไทยแล้วนะ ผมอยู่นี่มา สิบห้า ปี มีภรรยาไทย แล้วก็มีวีซ่า วีซ่าตัวที่บอกเมื่อกี้นะ ผมพูดภาษาไทยได้ทุกอย่างผมเป็นไทยหมดแล้ว แต่พอผมไปเที่ยวอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ผมควักเงิน สี่สิบ บาทจ่าย เจ้าหน้าที่บนเคาน์เตอร์ก็มองหน้าผมแล้วบอกว่า ชาวต่างชาติ สี่สิบ บาทค่ะ ถึงแม้ความจริงอ่ะผมจะเป็นคนไทยแล้ว แต่เขาก็บอกว่าหน้าตาคุณเป็นฝรั่ง คุณต้องจ่าย สี่ร้อย บาทค่ะ โอ้โห และเมื่อคุณขึ้นแท็กซี่ ทุกที่ทุกเวลาในกรุงเทพนะ เอาอีกแล้ว คนขับก็จะบอกว่า มิเตอร์พังครับ ผมก็บอกว่าไม่เป็นไรไปได้ไปได้ พอไปถึงที่เราก็คือเราต่อรองราคากันก่อนไปนะ ก็บอกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบบาทโอเคก็ไป พอไปถึงที่ผมก็ควักเงินให้สองร้อยบาท คนขับก็ล้วงล้วงดูแล้วบอกว่าไม่มีเงินทอน โอ้โห นี่แหละฮะ คือแบบนี้แหละ ถ้าคุณเจอแบบเนี้ย ก็คือแบบนี้แหละ คือสิ่งที่แบบชาวต่างชาติเกลียดประเทศไทย แต่มันก็เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆนะ ข้อดีก็มีเยอะแยะ ดังนั้นผมก็เลยจะบอกว่าผมรักเมืองไทย ถึงได้อยู่มา สิบห้า ปีไงครับ โอ้สำหรับคลิปนี้ก็ยาวมากนะฮะ มีทั้งเกลียด มีทั้งชอบ มีทั้งทุกอย่างนะ ผสมกันไป ผมก็อ่านติดๆขัดๆยังไงก็ขออภัยครับ สวัสดีครับ